ต้องการเราอยากโชว์ให้เห็นแค่ไหนเพราะเวทีมันใหญ่มากเรานี่อยากจะร้องแทบจะให้เขาเห็นมาที่เราคนเดียวเลยด้วยซ้ำวันนั้นนะแต่ละคนน่ะโป้ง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 กันออกมาขนาดนั้นน่ะ
อืม วีคแรกอะนะ
วีคแรกเลยอ่ะครั้งแรกเลยที่เขาร้องกันน่ะ
หลังจากนั้นก็เหี่ยวลงเรื่อย
อ่ะถูกหลังจากนั้นมันชินไงลูกมันพอมันเริ่มเคยชินปุ๊บมันไม่มีความตื่นเต้นในการร้องมันไม่อะไรมันก็ หางเหี่ยวลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึก
อย่าปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้นะลูกยังทันลูกยังทันนะจ๊ะ โอเค
แล้วข้อบกพร่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ ไม่ใช่ว่าครูไม่เคยสอน รุ่นนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเอาคำสอนไปใช้ ทุกอย่างสอนครูก็ได้ยินทุกคลาสอ่ะแต่ทำไมไม่ทำอ่ะลองตอบให้ครูฟังหน่อยดีว่ามันเป็นเพราะอะไร ตอบได้ไหมว่าทำไมแบบ สอนให้ไปแล้วอ่ะคือถ้าเกิดเราไม่รู้เลยว่าอ้าวเหรอครับเขาต้องใส่อารมณ์ด้วยเหรอครับเอ้า ผมไม่รู้ทำไมไม่บอกผมอ่ะอย่างเงี้ยจะเป็นอีกเรื่องนึงครูก็จะอภัยอ๋อเฮ้ยขอโทษครูลืมสอนแต่ทุกอย่างที่ครูพูดอ่ะ
เด็กมันไม่รู้
เช่นเต้นแล้วคุณรู้สึกยังไงหน้าคุณแบบ
เอามือดันไวเลสหนูลงไปหน่อยดิ
อย่างเงี้ย ครูเขาเคยสอนไหม
ดันลงกดมันลง
ครูเขาสอนให้หน้าอย่างนี้ป่ะ
Thank you ค่ะ
อย่างนี้หรอ ทุกคนรู้ แต่ไม่คิด เอากลับมาใช้ ทุกคำสอนในทุกคลาสเขาสอนหมดครูหลายๆคนก็พูดเหมือนกันเวลาเราคุยกันเวลาประชุมครูว่าเด็กรุ่นนี้พอสอนเสร็จพอครูกลับไปมันก็ไม่เอามาใช้ละมันก็ลืมทิ้งไว้หมดเลย สิ่งที่เราทำไม่ดีไม่ใช่ว่าเราไม่รู้นะครับแต่เราไม่ปลุกตัวเองว่าเราจะดึงอาวุธอะไรที่ครูให้ไว้เอาออกไปต่อสู้กับเขา เท่านั้นเองถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยสิ่งที่เป็นเนี่ยเพลงนี้ร้องแค่นี้ก็พอแล้วก็พอแล้ว มันก็ไม่ใช่แหละ อยากให้ลองถามตัวเองแล้วลองตอบว่าทำไมฉันเป็นแบบนี้มั่ง ทำไมฉันไม่รู้จักเอาสิ่งที่ครูสอนไปใช้มั่งทำไมฉันถึงชอบลืมเวลาที่ครูเขาบอกว่าตรงนี้เป็นจุดอ่อนแล้วฉันก็ลืมทำไมฉันต้องโดนด่าเรื่องเดิมๆซ้ำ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 ๆฉันเป็นคนแบบนี้หรือเปล่าวะ หรือว่าฉันเป็นคนอะไรแบบสอนแล้วมันไม่จำตักน้ำราดหัวตอมันก็ไม่มีวันแตกดอกผลิงดงามออกมาหรือยังไงเงี้ยลองคือครูก็ว่าอยู่อย่างเงี้ยทุกครั้งอ่ะครูอยากฟังบ้าง ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคุยกันในคลาสว่าเฮ้ยคุณเป็นอะไรวะคุณคิดอะไรระหว่างคุณร้องคุณรู้สึกยังไงหรอ บางคนก็ร้องนิ่งเป็นหุ่นเลยแต่เมื่อกี้ที่ผมชม Tao อ่ะ Tao เขามีมือออกมาแล้วมันออกมาไม่ใช่เป็นท่าที่
ถูก
choreograph นะคือ
ต้นนี้โอเคนะ
มันออกมาจากความรู้สึกแล้วมันก็มาแล้วมันก็ใช่
แล้วก็เดินลุย
มันไม่ได้รู้สึกว่าบนทางเดินแห่งความฝันนี่อาจไม่มีพรมแดน อย่างนี้มันก็ทุเรศไงแต่พออารมณ์มันใช่มันออกมามันก็
ถูก
ของต้นก็ดีนะของต้นก็ดี
เต๋าพุ่งมาข้างนอกเลยด้วยซ้ำเมื่อกี้เนี้ย
ต้นก็น่าเชิดเห็นชัด
ก็คือยังมีไอ้ present ตัวเองว่าฉันสนุกที่จะร้อง
หรือชิลกันเกินไปหรือไม่เครียดแล้ว
เราก็ต้องรักษามันเอาไว้ทั้งเพลงอ่ะไม่ใช่แบบผมมีร้องผมก็ใส่อารมณ์มาผม
ทีมเวิร์ก
ไม่มีร้องผมก็ทิ้งมันไป
ทีมเวิร์ก ไม่ส่ง
แล้วก็เดินไปดู
ไม่มีทีมเวิร์ก
ไม่ส่งกัน
พื้นมั่งมองหาเพื่อนมั่งว่ามันอยู่ถูกไหมอะไรเงี้ยนะลูกเฮ้ยเอาหน่อยดินี่มันสัปดาห์ที่8แล้วนะเว้ย
ใช่เขาไม่ส่งกันให้มันจบ เป็นเพลงๆไปไง
ใช่
อีกเดือนเดียวรายการก็จบแล้วมันมา2 ใน 3แล้ว ทำไมเพลงตีมันยังสอบตกอยู่ทุกสัปดาห์เลยอ่ะ
ไม่ส่ง
หันมา สื่อกันมามองกันแล้วมีใครสักคนพูดบอกว่า
เนี่ยกำลังจะพูดเลย
เรามาช่วยกันทำให้เพลงตีมนี้ดีขึ้นกันไหมครับไหมคะ มาอย่าให้ครูก็ด่าเลยเอาแบบร้องทีเอาให้อึ้งครูนั่งอ้าปากค้างคอมเมนต์อะไรไม่ถูกเลยสักวันหนึ่งดีไหม เอาให้มันด่าเราเรื่องเดิมไม่ได้ไม่ใช่มาให้ว่าท่านด่าเรื่องเราเรื่องเดิมไม่ได้อะไรเงี้ย
แต่นี่เคยเห็นนะ
มีใครปลุกอารมณ์นี้หรือให้ความคิดอย่างนี้
เคย
เต๋าอะไปปลุก
กับเพื่อนบ้างได้ไหม
อาทิตย์ที่แล้วอะ
เนาะ
ใช่ไหม
พอดีเราอยู่บ้านไง
เหรอ
โอเคป่ะไม่งั้นพอร้องเสร็จก็ต้อง
ที่ไม่ได้มาเนี่ย
อ๋อ
ก็เลยได้เห็น
มาเจออย่างเงี้ยแล้วก็หงอยเครียดอยู่เงี้ยหน้ามันเอาโดนด่าอีกแล้ว
ว่าเต๋าเขามีการ เขามีปลุกระดมเพื่อนอยู่ในห้องโน้นก็แบบแต่ออกมาก็เหมือนเดิม
โดนด่าอีกแล้วครูก็ไม่อยากด่าแล้วอ่ะ สู้ๆ
สื่อสารกันเองบ้าง นะทีมเวิร์กไม่ได้เลย
จริงๆมันมีเทคนิคที่อย่างครู acting หรือครู dance หรือครูอะไรเนี่ยเขาก็ให้ครูอยู่ทางบ้านนั่งฟังเนี่ยเทคนิคเยอะมากเลยแต่เด็กๆคงไม่ได้ยินว่ามันเป็นเทคนิค คงว่าผ่านไป คือครูก็คงบ่นไปเรื่อยเปื่อย เขายังไม่ได้ยินว่ามันมีค่า หนูยัง
ถ้าเขาตั้งใจฟังเขาจะได้ยินค่ะครู เด็กไม่ค่อยฟัง
เพราะว่าครูเนี่ยถึงขั้นจดเลยนะหลายๆอย่างอ่ะเราอ้าวทำไมเห็นเด็กตรงไหนทำเลยอย่างครูปุ้มสอนร้องเพลงอะไรเนี่ยถึงขั้นจดเลยนะไอ้ staccato legato อะไรนั่นน่ะฉันน่ะทำทุกเช้าเธอทำป่ะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันถามพวกนี้มันช่วยนะลูกมันช่วยให้มันเกิดอะไรขึ้นมา เพราะพวก basic exercise เหล่านี้ มันถามว่าทำไปทำไมเธอทำไปเหอะแล้ววันหนึ่งแล้วมันจะออกมาตรงเนี้ย มันจะออกมาที่เธอจะใช้มันเนี่ยมันจะออกมาเองแล้วถ้าเธอไม่ทำมันก็คืนครูไปหมด
จริงเมื่อวีคที่แล้วที่ครูไม่ได้มา ครูเห็นคือได้นั่งดูอยู่ตอนที่ซ้อมก็เห็น
ดู
Tao เนี่ยแหละเป็นคนเรียกเพื่อนๆทุกคนมาแล้วบอกว่าวีคนี้เราต้องร้องเพลงธีมให้ไม่โดนครูด่า ครูเห็นเมื่อวีคที่แล้วตบมือให้ Tao หน่อย
หายตัวแบบนี้มานาน
แล้วเขาก็ทำได้อยู่คนเดียว
คนเดียวเพราะไม่มีใคร
ทำไมคนอื่นไม่
ร่วมใจกับเขา
คนอื่นไม่ร่วมใจไม่ร่วมแรงด้วยเลยอ่ะก็แค่มาพยักหน้า
ทำไมอะลูก
แล้วก็ออกมาก็เหมือนเดิม
แล้วเดี๋ยวคอยดูนะ ไม่ใช่พอพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ก็ลุกขึ้นมาร่วมใจกันหมดเชียว แล้วพอวิกต่อไปก็
ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
กลับเข้าลูปเดิม
ดูทีดี3 วันน่ะพวกหนูอ่ะ
ดูที่สองวัน
ดูทีดี3 วันจริงๆเลยอ่ะ ไม่เอาสิลูกเอาใหม่ อย่างนี้ไม่เอาแล้วจะหมดซีซั่นอยู่แล้วอ่ะอายเขา นึกออกป่ะ โหยนี่แบบได้รับคำชมมากนะซีซั่นเนี้ยเรื่องการร้องเนี่ยแบบว่าเจิดมากเจิดที่สุดมีของดีติดตัวมาแต่
อืม
ไม่ต่อยอดอ่ะต้นทุนมาดีแต่ไม่ต่อยอดกันเลยสักคนหนึ่ง
มีคำชมว่า ทีมเนี้ยหลายๆคนอ่ะเดี๋ยวไปอยู่ห้องอัดเถอะไปพากย์การ์ตูนไปพากย์อะไรอย่างเงี้ยวอลดิสนีย์พวก
เป็นนักร้องห้องอัด
แล้วก็อย่าให้โผล่หน้ามา
เพราะว่า แสดงไม่ได้ไม่รอด
คือให้ฟังแต่เสียงแต่อย่า
perform ตก
อาจจะเป็นเพราะพวกหนูรู้ว่าหนูร้องเพราะไงหนูก็ไม่ต้อง perform
แต่มา
คำว่า perform เนี่ยมันอีกโลกหนึ่งเลยนะ
เป็นนักร้องห้องอัดไป
ไม่ต้องเห็น
เพราะ
เป็นแค่ voice talent
หน้า
หนูได้มีเสียงที่เพราะจริงๆเพราะหลับตาแล้วเนี่ยเพราะมากแต่อย่าดูนะ
สวัสดีปีใหม่ชัยโยเอ่ย
แล้วมันกันว่า
<laughs> ดู
คนดูบางคนเขาจะรอดูวันเนี้ย แล้วเขาก็เห็นเราถูกด่าเพลงเนี้ยทุกวีคเลย
เราดูวันซ้อมใหญ่อะ
มันทำไมไม่รู้จักดีขึ้นบ้าง
สงสารเขานะ สงสารคนดู
ไปพิจารณาตัวเองกันลูก
ทบทวนกันบ้างอย่ามัวแต่เมาส์มอยลูกเห็นวันว่างปุ๊บนั่งเมาส์มอยกันเรื่อยเลยนู่นนี่นั่นหลับบ้างอะไรบ้างอะไรก็ไม่รู้ชิวไปแล้วตอนเนี้ยชิวไปแล้ว
หลับด้วยหลับ
อาจจะเป็นว่าเขาไม่มี
นะ
blocking ไง
กระตุ้นตัวเองใหม่
จริงๆเขาไม่ต้องมี blocking หรอกครูนิวไม่ต้องบล็อกให้หนูบล็อกตัวเองหนูจะขึ้นมาหนูจะทำอะไร
ไม่จำเป็น เป๋ายังเดินขึ้นมาเลยเมื่อกี้
หนูคิดเองเลยใช่ไหมหนูก็รอว่าครูนิวจะให้เดินครูนิวบอกไม่ให้เดินก็นะก็ยืนอยู่นั่นทำไมล่ะลูกขาของเราอะ ไม่ต้องรอใครเลยอะ create แล้วก็สร้างไอ้อารมณ์ของหนูเองตรงนั้นน่ะไม่ต้องมามีใครมาบอกให้ทำอะไร
แล้ว
เพราะหนูออกจากบ้านเนี่ยครูนิวก็ไม่ได้ไปด้วยนะ <laughs> หนูไปเองแล้วหนูไปคิดของหนูเองเลยนะตัวใครตัวมันเลยอะ
ยังมีเอฟรุ่นพี่เขาบอกเขายังรอดูสัปดาห์ที่เพลงที่เขาเคยร้องมันจะมีชีวิตมีจิตใจมีวิญญาณขึ้นมา
นั่น นั่นเห็นไหม
เขายังบอกว่ายังรออยู่นะยังรออยู่นะครู
เห็นไหม
ยังไม่มาสักทียังไม่รู้สึกขลังสักที
นั่นเขา รออย่างมีความหวังนะ เขาไม่ได้ไปเหยียดหยันพวกคุณเลยนะน่ะ เพราะว่าเป็นเพลงเดียวกันที่7ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยมันสร้างตัวตนอย่างชัดเจน แต่เราเนี่ยเป็นซีซั่นที่ได้รับคำชมมากที่สุดเลยว่าร้องดี แต่ทุกอย่างเจ๊ง <laughs> นอกจากร้องแล้วเจ๊ง
เจ๊งเพลง
ระวังจะเป็นเซียนห้องอัดอย่างเดียวลูกและไอความฝันที่มีทั้งหมดน่ะ หนูจะได้ยืนบนเวทีคอนเสิร์ตใหญ่แค่ในซีซั่นนี้หรือเปล่า ถ้ามันเป็นอย่างนั้นที่เหลือชีวิตอยู่แต่ในห้องอัดหรือเปล่า
แล้วจะบอกเลยให้ว่าหลายๆรุ่นเนี่ย ความดังความพีคสุดก็แค่อยู่ในรายการนะ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
คือหลายๆคนนะ แบบ
จริง
ชีวิตเขาจบชีวิตเขาขึ้นจุดสูงสุดเมื่ออยู่ในรายการเพราะอะไร เพราะเขาไม่ได้พัฒนาให้เก่งขึ้น คนที่พัฒนาทะลุเก่งขึ้นเขาก็ได้ออกอัลบั้มต่อไปเรื่อยได้มีนู่นมีนั่น
เขาก็ยังเหยียบเวทีใหญ่ๆกันต่อไป
เราอยากจะจบ ความสำเร็จ
ความสำเร็จ อีกนิดดิง
อีกนิดนึง
อีกนิดดิง
ความสำเร็จในชีวิตให้สูงสุดแค่ตรงนี้หรือเปล่าครับ ถ้าไม่อยากถ้าอยากเป็นมืออาชีพอยากอยู่ในวงการนี้ต่อไปนานๆ แค่นี้ยังไม่พอเหรอลูกเอ๋ยเหลืออีกเดือนเดียวเองจะออกไปสู้เขาแล้วอะ ไหวไหมเนี่ย <laughs> อ่ะ
ไปให้กำลังใจตัวเองกัน
หัด create เองคิดเอง on the spot เลยนะ
เตรียมเพลงหมู่ลูกเพลงหมู่
ทิ้งมันไปตรงนี้ที่เหลือทำให้ดีที่สุด
อ่า ใช่
ตรงนี้ถือว่าเจ๊งเราต้องกอบกู้มาด้วยเพลงของอื่นของเรา
ตรงนี้ถือว่าเจ๋ง
เอามาชดเชยเอามาชดเชยขาดทุนไปแล้วยังกู้ได้อยู่
ตรงนี้ถือว่าเจ๊ง
ครูเอกราชด้วย
อย่ายอมแพ้